วันนี้ครับวันนี้สิ่งสำคัญนะครับที่เราจะพูดกันก็คงไม่มีอะไรจะน่าสนใจเท่ากับเรื่องของธนาธร ฟ้ารักพ่อนะพรรคอนาคตใหม่ นะส้มหวานนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นไงฮะโดนแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วกกต.นะครับมาตราเราก็คงไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้มาสอนกฎหมายนะครับก็มาให้ความรู้กับประชาชน นะที่เกี่ยวกับเรื่อง <coughs> นะของการแจ้งข้อกล่าวหานายธนาธร นะครับฟ้ารักพ่อนะฮะโดนเข้าไปแล้ว นะ โดนแจ้งข้อกล่าวหาว่ามีคุณสมบัติต้องห้าม ในการที่จะสมัครสสนะครับ คือการที่เราจะสมัครสสได้เราก็ต้องมีคุณสมบัติตามที่กฎหมายเขากำหนด ถ้าเรามีลักษณะต้องห้ามเราก็ ถึงแม้ชนะการเลือกตั้งมาแล้วเขาก็จะไม่ประกาศ นะจะไม่ประกาศผลการเลือกตั้ง นะครับซึ่งน่าจะประกาศกันประมาณสักต้นเดือนพฤษภาเนี่ยเขาก็จะไม่ประกาศ เพราะฉะนั้นก็ ชนะถล่มทลาย6 ล้านกว่าคะแนนก็ธนาธรก็จะไม่ได้เป็นสส <coughs> นะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค กลายเป็นพรรคหัวขาดไป พรรคที่ไม่มีหัวหน้าพรรคนะครับแต่ก็สามารถจะอยู่เบื้องหลังได้ อันนี้ถ้าเกิดมองกันแบบเลวร้าย นะครับอันนี้คือเรื่องแรกที่อยู่ในความสนใจของประชาชน นะครับก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วผมว่าพี่น้องประชาชนหลายคนก็คงจะทราบแล้ว นะครับว่าเขาแจ้งข้อกล่าวหาก็คือข้อหานี้แหละ นะ มีคุณสมบัติต้องห้ามคือเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนอื่นใด นะครับแค่นี้นะ ตะกี้สัญญาณตัดหายไปแป๊บหนึ่งไม่เป็นไรครับโอเคปกติแล้ว พอแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะครับอาจารย์วันนี้มุมกล้องดีอ๋อขอบคุณมากแสดงว่าทีมงานใช้ได้นะฮะมุมกล้องดีนะครับ ก็เมื่อแจ้งข้อกล่าวหาแล้วขั้นตอนต่อไปเขาก็ต้องให้ระยะเวลาในการ นะครับชี้แจง แก้ข้อกล่าวหานะครับนะให้เวลา7วันครับเอาทนายความไปด้วยก็ได้ เอาบุคคลซึ่งไว้วางใจไปด้วยก็ได้ก็เหมือนกับ กรณีพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาก็คุณจะพาพ่อแม่ไป จะพาคนที่คุณไว้วางใจไปก็ได้จะพาทนายความไปก็ได้ นะครับก็มีเวลา7วันนะครับ นะใน7วันเนี่ยนะก็โอเค เขาบอกว่าขณะสมัครสสนั้น ยังเป็นผู้ถือหุ้น อยู่ในสื่อมวลชนอยู่ นะครับคือบริษัทที่เขาถือหุ้นนะฮะเป็นนิตยสารเนี่ย นะคุณธนาธรก็มีหน้าที่พาทนายความไปก็เอาพยานหลักฐานต่างๆไปหักล้าง ข้อกล่าวหาของกกต.
<coughs> นะครับไปหักล้างนะฮะ ว่าในวันที่สมัครสสนั้น ได้มีการโอนหุ้นไปให้กับคุณแม่เรียบร้อยแล้ว เนี่ยแค่นี้ครับไปพิสูจน์แค่นี้ฮะ ถ้ามีพยานหลักฐานประกอบไปด้วยหนังสือสัญญาโอนหุ้น ลงลายมือชื่อผู้โอนผู้รับโอน นะครับนะฮะแล้วก็ทำเป็นหนังสือระบุหมายเลขหุ้นนะกี่แสนหุ้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้คือต้องพิสูจน์ประเด็นแรกก่อน นะแล้วก็เขาก็จะดูเลยว่าในวันนั้นวันที่มีการโอนหุ้นซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้สมัครสส ตอนนั้นได้มีการลงชื่ออะไรถูกต้องไหมลายมือชื่อจริงไหม วันที่ที่ลงนั้นเป็นวันที่ ลงตามความเป็นจริงไหมหรือว่าไปลงวันที่ย้อนหลัง ผิดไปจากความจริง นะที่เขาเรียกว่า back date back แปลว่าถอยหลังกลับไป นะก็คือในเดือนมกราคมเนี่ยตรงนั้นเขาก็จะดูว่าโอเค นะครับว่าลงวันที่ย้อนหลังเปล่า จริงๆลงวันที่ย้อนหลังก็ไม่น่ามีปัญหานะถ้าย้อนหลังตามความเป็นจริง นะคำพิพากษาของศาลฎีกานะอาจารย์ปัญญาสอนที่เนติบัณฑิตเกี่ยวกับเรื่องกู้ยืมเงินก็ลงวันที่ย้อนหลังได้ ถ้าลงให้เป็นไปตามความเป็นจริง ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับนะมันไม่ใช่ลงแตกต่างไปจากความเป็นจริง นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้ผมก็ให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับในฐานะที่เป็นเนติบัณฑิตคนหนึ่งนะฮะ <coughs> นะครับ นี่แหละครับก็คือหน้าที่ของธนาธรก็ต้องพิสูจน์ว่ามีการทำเป็นหนังสือ ลงวันที่นะลงชื่อผู้โอนผู้รับโอนก่อนที่จะมายื่นใบสมัครสสในนามของพรรคอนาคตใหม่ ตอนนี้จะอนาคตใหม่หรือจะอนาคตมืดก็ยังไม่รู้ นะครับเนี่ยพิสูจน์ประเด็นนี้พิสูจน์ให้ได้ คราวนี้ไอ้ฝ่ายกล่าวหาเขาก็บอกว่าไอ้วันนั้นน่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีการลงชื่อในวันดังกล่าว เขาว่าอย่างนั้น นะครับ เขามา นะครับนะ
เน็ตไม่เสถียร
เน็ตไม่ดีนะครับไม่ดีนะฮะ
ของหนูก็เป็นค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องไปต่อสู้นะครับว่าวันนั้นมีการลงลายมือชื่อไหม นะครับความจริง ถามผมนะวันนั้นไม่ลงลายมือชื่อ <laughs> ไม่เป็นไรนะ วันต่อมาก็ลงได้ นะครับนะฮะถ้าเป็นการลงลายมือชื่อก่อนที่จะมีการสมัครสสนะฮะอันนี้ก็คือประเด็นที่เขามีการโต้แย้งกัน แล้วก็นะตามที่ดร.ปิยบุตร ในฐานะนะที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยก็มาแถลงข่าว2วันติดกันว่า นอกจากมีหนังสือสัญญาโอนหุ้นแล้วเขาก็ยังมีการชำระเงินค่าหุ้น นะครับมีการชำระเงินค่าหุ้นนะครับนะระหว่าง คุณธนาธรภรรยาแล้วก็แม่เขาคือฝ่ายหนึ่งฝ่ายโอนอีกฝ่ายหนึ่งรับโอนมีการจ่ายเช็คขีดคร่อม นะครับ เพื่อเห็นว่ามีการซื้อขายกันจริง นะครับ นะฮะเนี่ยพิสูจน์แค่นี้จบแล้วครับ ถ้าพิสูจน์แล้วฟังได้ก็จบแล้วไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ต่อไปผมก็กราบเรียนตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วถึงแม้วันนี้จะโดนแจ้งข้อกล่าวหาก็ว่ากันไป นะครับอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่น้องประชาชนนะถ้าเกี่ยวกับเรื่องการเมืองแล้วเนี่ย นะการตีความกฎหมายเนี่ยมันตีไปเรื่อย ตียังไงก็ได้อะ บางคนก็ตีไปว่าไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐยังตีได้เลยอะ บางคนเป็นนายกแต่ไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ เช่นเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าคสช.กลายเป็นไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐไม่ใช่ข้าราชการไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐ นะกลายเป็นบุคคลอีกประเภทหนึ่งซึ่งไม่เคยมีอยู่ในกฎหมายไทยมาก่อนไม่รู้ว่าเรียกว่าเป็นอะไรนะ เรียกว่าเป็นอะไรไม่เข้าใจนะ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเรียกว่าอะไรนะครับ เพราะนั้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าคดีการเมืองมันตีความได้หมดอะ สมัยคุณทักษิณก็มีการซุกหุ้น ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็ตีความว่าอะไรบกพร่องโดยสุจริต นะคำว่าสุจริตก็คืออะไรขาดเจตนาร้าย นะสมัยคุณชวนครับนะแกก็หลงหลงลืมลืมเกี่ยวกับเรื่องเงินในบัญชีหรืออะไรเนี่ยสมัยก่อนนะแต่ เงินในบัญชีหรือหุ้นจำนวนเล็กๆน้อยๆเนี่ย อันนั้นก็รู้สึกว่าก็เคยมีการตีความว่า นะ เจตนา อะไรทำนองนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กกต.จะตีความแบบไหนก็ได้ มันเป็นเรื่องการเมือง นะคดีการเมืองเนี่ยเราจะไปหวังเรื่องการตีความอะไรที่มันเป็นไปตามตัวบทกฎหมายเลยยาก ตีความไปตามหลักรัฐศาสตร์ประกอบหลักนิติศาสตร์ นะครับนะก็ตีความมันสองอย่างทางนิติรัฐศาสตร์ นะบางทีก็บอกตีความเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมือง <laughs> เพื่อความ เพราะฉะนั้นวันเกี่ยวกับว่าจะตีความเป็นยังไงเพราะว่ามันเป็นเรื่องการเมืองการเมืองนี่มันไม่มีอะไรแน่นอนตีความได้หมด นะแค่อะไรนี่นะคราวที่แล้วแค่อะไรหันหลังหันหน้าคูหาก็ยังตีความว่าเป็นโมฆะเลือกตั้งใหม่กกต.ติดคุกติดตารางไปแล้ว นะครับมันตีความได้หมดนะเรื่องการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้คุณธนาธรเนี่ยทำใจเลยนะครับว่าจะต้องโดนยุบพรรคนะทำใจไปเลยว่าจะไม่ได้เป็นสสเนี่ยทำใจไปเลย นะถ้าคุณดีเด่นดังแบบนี้แล้วคุณมีความเห็นทางการเมืองตรงกันข้ามกับฝ่ายรัฐบาลเนี่ยโอกาสในการที่คุณจะไม่ได้เป็นสสนี่สูงมาก นะครับให้ทำใจไปเลยครับ นะหนึ่งไม่ได้เป็นสสสองติดคุกติดตารางเนี่ยต้องทำใจ นะ ก็ฝากนะครับว่าให้ทำใจไว้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นสส อาจจะต้องติดคุกติดตารางอาจจะต้องโดนเพิกถอนสิทธิ์อาจจะโดนใบส้ม นะใบส้มก็คือลงสมัครไม่ได้เป็นเวลา1 ปี ก็แล้วแต่นะครับ ทำใจเลยครับ เราอยู่ในประเทศไทยเราก็ต้องยอมรับว่า นะคุณเก่งเกินไปคุณเด่นเกินไปดังเกินไป นะประชาชนรักคุณมากไปตั้ง 6-7 ล้านเสียงเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ นะ ก็คงจะไม่อยากให้เห็น ไม่มีใครอยากเห็นคุณเด่นเกินเพราะนั้นมันก็มีโอกาสที่ว่าคุณอาจจะไปต่อไม่ได้ก็ทำใจไม่เป็นไรครับคุณก็ไปอยู่เบื้องหลังครับ นะไม่ได้เป็นสสก็เป็นแบบจตุพรก็ได้ไม่เป็นไรอยู่เบื้องหลัง นะครับเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณเป็นอะไรต่างๆได้สบายใจคือการต่อสู้กับ นะระบบต่างๆในประเทศไทยเนี่ยผมไม่อยากจะเรียกว่ามันเป็นระบบอะไรเนี่ยคือการต่อสู้กับฝ่ายรัฐ นะมันก็ต้องมีการสูญเสียมีการบาดเจ็บเราต้องยอมครับติดคุกก็ต้องยอมไม่ต้องหนีคดีครับถ้าเราหนีคดีไปอยู่ต่างประเทศเราก็ภาพลักษณ์เสียหายนะยอมติดคุกไปเลยเนลสันแมนเดลายังติดคุกตั้งนานถึง 30-40 ปีออกมาอายุ 80 ยังมาเป็นประธานาธิบดีได้ แล้วเป็นประธานาธิบดีที่ดีมากด้วย นะครับเพราะนั้นธนาธรนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ จะไม่ได้เป็นสส โดนเพิกถอนสิทธิ์โดนใบส้มนะครับติดคุกผมว่านะคุณยอมนะครับ ประชาชนก็จะเคียงข้างคุณถ้าคุณเป็นคนทำดีจริงนะแต่ถ้าเกิดคุณซุกหุ้นจริง นะคดีนี้นะถ้าคุณซุกหุ้นคุณก็ขาดคุณสมบัติก็จบไป นะเพราะการกระทำของคุณเอง เพราะฉะนั้น หวยมันก็ออกสองอย่างคือหนึ่งถ้าคุณดีจริงคุณไม่ได้ซุกหุ้น นะตอนสมัครคุณก็ไม่ขาดสมบัติ รัฐธรรมนูญเก่าก็คืออะไรดำรงตำแหน่งแล้วห้ามนะถือหุ้นสื่อมวลชน เพราะเขากลัวว่าจะใช้อำนาจครอบงำสื่อ แต่รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันปี 60 บอกว่าอะไรนะ ตั้งแต่สมัครเลยคุณต้องห้ามครอบงำสื่อ นะครับตั้งแต่เริ่มสมัครเลย นะครับนะเริ่มตั้งแต่เข้าสู่การเมืองเลยตั้งแต่สมัครเลยซึ่งไม่รู้ว่าวันข้างหน้าคุณจะได้เป็นสสไม่ได้เป็นสสนะแต่ตั้งแต่วันสมัครเนี่ยคุณห้าม ครอบงำสื่อคุณห้ามเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้นในสื่อ เพราะฉะนั้นรัฐธรรมนูญ ฉบับปัจจุบันก็คือปี 60 นั้นค่อนข้างที่จะเข้มงวด นะครับเกี่ยวกับเรื่องการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสื่อ วันข้างหน้าสมมุติว่าผมเกิดไปลงเลือกตั้งเนี่ยผมก็โอ้โหเนี่ย YouTube Facebook นะเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยนะที่มีผมเป็นเจ้าของเนี่ย โอ้โหต้องลาออกหมดเนี่ยโอนเอินอะไรต่างๆนะฮะ นะเวลาโอนหุ้นต่างๆไว้นะโอน Facebook โอน YouTube โอนเว็บไซต์นะอะไรต่างๆนี่ผมต้องแถลงข่าวเลยมั้ง นะครับนะฮะนะถ้าสมมุติว่าจะไปเล่นการเมืองนะแต่ผมยังไม่เคยคิดเลยอันนี้เล่าให้ฟังไม่เคยคิดนะฮะเป็นแบบนี้ดีแล้วครับ อันนี้เล่าให้ฟังนะฮะตอนนี้ YouTube 143 กดไลค์41 Facebook 616ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ นะขอบพระคุณมากๆนะที่มาเป็นกำลังใจรับฟังถึงที่อาจารย์เดชาพูดอันนี้คือเรื่องแรก ระยะเวลา7วันก็ธนาธรปิยบุตรทีมงานก็เป็นไงนะเตรียมพยานหลักฐานไปหักล้าง นะครับให้ได้ว่าขณะสมัครไม่ได้ครอบงำสื่อ <coughs> ไม่ได้เป็นเจ้าของสื่อไม่ว่าทางตรงไม่ว่าทางอ้อมการเป็นเจ้าของสื่อมี2อย่างทางตรงกับทางอ้อม ทางอ้อมคืออะไรใช้นอมินีเช่นใช้แม่นอมินีใช้หลานเป็นนอมินีอันนี้เขาเรียกว่านะครอบงำสื่อทางอ้อม นะครับอันนี้ก็ต้องว่ากันไปนะ ส่วนประเด็นครับ ประเด็นต่อมาที่เขามีการต่อสู้กันนะครับนะก็คือว่าทำไมโอนหุ้นตั้งแต่เดือนมกราทำไมเพิ่งมาแจ้งเดือนมีนามกรากุมภามีนาแสดงว่าลงวันที่ย้อนหลังผิดไปจากความจริงใช่ไหม นะครับเพราะอะไรเพราะการ แจ้ง นายทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทนะการแจ้งนายทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทนะครับนะกฎหมายเขาบอกว่าเป็นหน้าที่ของกรรมการบริษัทไม่ใช่เป็นหน้าที่ของคนที่ขายหุ้นธนาธรไม่มีหน้าที่ต้องไปแจ้งนายทะเบียนว่าตอนนี้ได้มีการโอนหุ้นเรียบร้อยนะเป็นหน้าที่กรรมการ กฎหมายแพ่งเขาบอกชัดเจนว่าเป็นหน้าที่ของกรรมการไม่ใช่หน้าที่ธนาธรธนาธรพอขายหุ้นแล้วมันก็ไม่มีหน้าที่ มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับบริษัทไม่ได้เป็น stakeholder ไม่ใช่เป็นผู้มีส่วนได้เสียตามกฎหมายแพ่งเพราะนั้นคนที่มีหน้าที่ต้องไปแจ้งคือใครกรรมการ มันจะแจ้งไม่แจ้งก็เรื่องมัน นะครับแต่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังอะไร หลังจากมีการโอนหุ้นที่มีผลสมบูรณ์ตามกฎหมายแล้วเพราะกฎหมายเขียนไว้ชัดในกฎหมายแพ่ง ถ้าทำเป็นหนังสือลงชื่อคนโอนลงชื่อคนรับโอนมีหมายเลขหุ้นก็ถือว่า สมบูรณ์ นะมีผลสมบูรณ์ทางกฎหมายนะครับอันนี้เข้าใจนะ ก็กราบเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบก็คือต้องเน้นประเด็นนั้น ในตอนนี้เขาก็จะเน้นว่าจริงๆแล้วไม่ได้มีการซื้อขายกันจริง เป็นการทำกันหลอกๆนะหุ้นก็ยังคงเป็นของธนาธรเหมือนเดิมนะกกต.เขาเลยต้องรับเรื่องไว้เพราะมันมีนักร้องเยอะ สมัยนี้นะครับใครที่เป็นนักร้องร้องเรียนพรรคการเมืองอะไรพวกนี้มันก็เป็นไงเยอะ นะไม่ว่านะนายศรีสุวรรณนายอะไรต่ออะไรเยอะแยะมากมายเป็นไปไงพวกนักร้องเยอะ นะครับนักร้อง นะนักร้องเรียนยุบพรรคยุบอะไรมันเยอะเดี๋ยวนี้เยอะไปหมดเลย นะครับนะก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาข้อมูลเยอะจังพวกนักร้องพวกนี้ <laughs> ความสามารถพิเศษ นะ รู้ทุกเรื่องรู้ทุกพรรคนายศรีสุวรรณนี่ร้องทุกพรรคการเมืองเลย ไม่รู้ไปเอาข้อมูลมาจากไหน ก็ว่ากันไปนะครับนะก็ดูกันต่อไปว่านายธนาธรนั้นจะเอาตัวรอดไหม นะครับนะก็ดูต่อไปนะครับนี่แค่เริ่มต้นนะครับแค่แจ้งข้อกล่าวหานะถ้าสามารถหักล้างได้ก็จบแค่นั้นนะไม่มีอะไร นะ